ครับปลาโดพี่น้อง ปลาชะโดครับ โอ้บ่มีแนวตัก อุ้ยคอปาก โอ้ย โอ้ย ใส่โลกวัวครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยามเบ็ดน้ำกันครับ ใส่เหยื่อลอยไว้ครับเมื่อวานบริลงมาครับเป็นเหยื่อห้องมือกรครับลองเบิ่ง ครับ จะเป็นปลายังครับพี่น้อง หลุดน้ำกันครับแต่ว่าถือเบ็ดหน่อยครับ ล้างหน้าก็ถือหลุดไปที่กัน ยังล้างนี่ครับ อุ้ยปลาโดครับปลาโดพี่น้อง ปลาชะโดครับ โอ้บ่มีแนวตัก อุ้ยคอปาก โอ้ย โอ้ย ใส่โลกวัวครับ เขาเอิ้นว่า จอมเขมือบครับนี่ สุดยอดเลยครับนี่ ปลาโดนี่เป็นปลาที่ นักล่าแม่น้ำจืดก็ว่าได้ครับนี่ มันลงมาอยู่ในแม่น้ำโขงครับพี่น้อง ในแม่น้ำโขงก็มีกันครับ อุ้ยลายมันโอ้เบ็ดเบ็ดเบ็ด เดี๋ยวสอดเหงือกจังหน่อยก่อนครับพี่น้อง โอ้ใส่เบ็ดใหญ่ไว้พร้อม ร้านบ่ถือครับเหยื่อปลาดุก ล้างหนักก็สิถือครับแต่มันรุดไปได้ มันเลยมาอยู่ล้างนี่ครับ สอดเหงือก แขวมันสุดยอดเลยครับ แขวชะโดนี่ สุดยอดแห้ง สอดเหงือกไปก่อนครับพี่น้อง โอ้ยเกาะดีครับเป็นเบ็ดเบอร์เก่า เกาะเขาตรงผนังปากพอดี ขันเกาะกินเลิกโบยูครับ ขาด แขวของชะโดมันสุดยอด <laughs> ปลาโด <laughs> ทีมหาปลานำกันครับ ขี่เรือผ่านมา โอ้ เป็นเหยื่อเก่าครับแต่ว่านนี่ ว่าสิลงมาใส่มันละครับ มื้อก่อน เห็นมันหลอนอยู่หลายหลังครับ ลายมันเป็นตาย้านขนาดครับ เบิ่งแขวมันครับ ชะโดครับ ใส่นี่ก็พอดีครับ นี่กำลังแบบ พอดีแบบว่ากินบ่เลือกครับ ตะกะครับ ปลาชนิดนี้เป็นปลาที่เลาะกินทั่วไปเบิด โอ้ย เดี๋ยวสิได้เกี่ยวหญ้าก่อนครับบัดนี้ เกี่ยวหญ้าให้งัวก่อน เบิดแล้วครับ เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้ลงมา ยามมื้อแลงครับ นี่เป็นเหยื่อเก่า จังใดก็เดี๋ยวมื้ออื่นครับ ถ้ามีโอกาสได้ใส่อีก เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ว่าสิโชคสิหมานหรือบ่ครับ โอ้ เบ็ดเขาเจ้าก็เต็มทีบเลย แสดงเขาเจ้าได้ปลาเนี่ย เขาเจ้าเอาลงมาใส่แล้วนี่ ขอบคุณครับ ทุกการรับชม ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ดีๆ ผิดพลาดจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ สวัสดีครับ